ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบใส่แว่นตากันแดด แต่ไม่รู้สิ่งนี้ ระวังอาจทำร้ายดวงตาคุณโดยที่ไม่รู้ตัว สวัสดีค่ะ เฟิร์นนักการแพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะ วันนี้เราก็จะมาไขข้อสงสัยว่าทำไมการใส่แว่นตากันแดดเนี่ยอาจทำให้เกิดผลเสียต่อดวงตาของเราได้ แล้วถ้ามันเป็นอันตรายต่อดวงตาเรา เราควรมีวิธีป้องกันกับสิ่งเหล่านี้ยังไงเนาะ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาทำความรู้จักดวงตาของเราก่อนว่าดวงตาของเราเนี่ยเป็นอวัยวะหนึ่งที่บอบบางมากๆ มากถึงแก่ขั้นที่ว่าเราต้องมีกระดูกเบ้าตาตรงนี้เนาะ และมีเปลือกตา มีขนตา มีคิ้วมาเพื่อปกป้องดวงตาของเราจากสิ่งภายนอก และดวงตาของเราเองเนี่ยก็ยังมีกลไกอัตโนมัติอย่างหนึ่งอีกก็คือ กลไกการ หดตัวของรูม่านตาหรือว่าการหลับตา การกระพริบตาหรือการหรี่ตาในตอนที่เราเจอแสงแดดจ้าๆหรือ เวลาที่อะไรจะเข้าตาเราเราก็จะหลับตาอัตโนมัติหรือว่าหรี่ตาตอนเจอแสงเนาะเพื่อปกป้องตัวเองจาก สิ่งอันตรายทั้งหลายแหล่เลย ซึ่งแต่ใครหลายคนในที่นี้ รู้บ้างไหมคะว่า ดวงตาเนี่ยเห็นหมดเลยเห็นแสงเห็นอะไรทุกอย่างชัดเจนแต่ไม่เห็นอยู่อย่างเดียวก็คือรังสี UV นั่นเอง เพราะว่า รังสี UV เนี่ยเป็นคลื่นสีที่ มีความถี่ต่ำคลื่นแสงไม่ใช่คลื่นสีคลื่นแสงที่ มีความถี่ต่ำมากต่ำถึงกับขั้นตาเราเนี่ยมองไม่เห็น ดังนั้น ถ้าตาเรามองไม่เห็นรังสี UV เนี่ย รังแสง UV เนี่ยทำให้ เราเนี่ยก็ไม่เกิดกลไกการป้องกันตัวเองจากรังแสง UV เลย ก็คือเราก็ลืมตามองมันปกติเลย โดยที่โดน UV ทำร้ายโดยที่ไม่รู้ตัว ก็เหมือนกับว่าก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงต้องรู้เรื่องนี้ เพราะว่าถ้าเรา ไม่รู้เรื่องนี้เนี่ย การที่เราเลือกแว่นกันแดดมาใส่ แต่ว่าแว่นกันแดดนั้น ไม่ได้กัน UV เนาะ เป็นเพียงแว่นกันแดดที่อาจจะ เคลือบแค่สีเพื่อ ให้เราสบายตาขึ้น แต่ว่าไม่ได้ปกป้องเราจาก UV ดังนั้นถ้าเราใส่เนี่ยก็เปรียบเสมือนว่า ปกติแล้วเวลาตาเราเมื่อมืดตารูม่านตาของเราจะขยาย เพื่อให้เรามองเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น แต่ถ้าสว่างรูม่านตาของเราจะหดอัตโนมัติเพราะว่า เรามีแสงได้รับแสงเพียงพอที่จะมองเห็นเนาะ แต่ถ้าเราใส่แว่นตากันแดดที่ไม่ได้กัน UV ก็เปรียบเสมือนเราไปอยู่ในที่มืดลงเพื่อกันแสงแดด แล้วรูม่านตาเราจะขยาย ก็ดันไปเปิดรับ รังแสง UV ให้เข้าตาเรามากขึ้น โดยที่มันไม่ได้กันเนาะ ดังนั้นจึงอันตรายกว่าเรา มองแสงแดดตรงๆซะอีก กับการที่เราใส่แว่นที่ไม่ได้กัน UV โดยตรงค่ะ แล้ว ถ้าเรา มีอาการจากการโดนแสง UV เนี่ย จะมีส่งผลเสียต่อเราระยะสั้นกับระยะยาวยังไงบ้างระยะสั้นง่ายๆเลยก็คือจะทำให้ตาเราอักเสบตาแห้งเกิดน้ำตาไหล หรือตาแดงแสบตาเจ็บตาได้แต่ถ้าระยะยาวเนี่ยถ้าเราโดนแสง UV บ่อยๆแล้วไม่ได้ป้องกันตัวเองหรือว่าใส่แว่นแต่ว่าไม่ได้กัน UV โดยตรงเนาะ ก็อาจทำให้ตาของเราเนี่ย ถ้าเป็นหนักเลยก็คือผิวหนังรอบดวงตาเนี่ยจะไหม้หรือว่าอาจก่อให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้ หรือถ้าในดวงตา เป็นเยอะๆเลยจอประสาทตาเสื่อมค่ะแล้วก็อาจทำให้เราเห็นภาพเบลอ ภาพมีจุดดำเนาะหรือว่าสีผิดเพี้ยนไปเลยก็ได้ หรือก็อาจจะก่อให้เกิดโรคต้อต่างๆได้ต้อกระจกต้อเนื้อต้อลมได้ค่ะถ้าเราไม่ดูแลรักษาตาเราในวันนี้เนาะ ซึ่ง เขาบอกว่า ปกติแล้วคนที่มีจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยเขาจะพบอยู่ในคนแก่หรือคนอายุเยอะนั่นเองในประมาณอายุ60หรือ50ปีแต่ปัจจุบัน ดันพบในคนที่มีอายุประมาณ40ปี เพราะอะไรใช่ไหมคะเพราะว่าสมัยเนี้ยมันมีเทคโนโลยีมากมายทำให้เราเจอกับแสงสีฟ้า ซึ่งแสงสีฟ้าเนี่ยก็อันตรายต่อตาเราเหมือนกันซึ่งพบได้ในจอคอมจอโทรศัพท์นั่นเองดังนั้น แว่นตากันแดดก็สำคัญ และแว่นตาที่กรองแสงสีฟ้าได้ก็สำคัญแต่ปัจจุบันก็มีฟิล์มที่สามารถตัดแสงสีฟ้าออกไปได้นั่นเอง ถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ย เราถ้าจะออกแดดก็ควรจะใส่แว่นตาที่กัน UV ได้จริงๆและหรือถ้าเล่นโทรศัพท์ดูจอนานๆก็ควรหาแว่นตาที่กรองแสงสีฟ้ามาใส่ได้นะคะ แล้วถ้าเราไม่ได้ มีแว่นล่ะจะกินอาหารอะไรเพื่อบำรุงสายตาได้บ้างใช่ไหม ก็ คืออาหาร ประเภทที่เป็นตระกูลเบอร์รี่เนาะพวกสตรอเบอรี่เบอร์รี่หรืออะไรต่างๆหรือผักบุ้ง แครอทฟักทองก็ได้เพราะมีแคโรทีนสูงช่วยบำรุงสายตานะคะหรือผักโขมก็ได้ ผักคะน้าผักอะไรก็ได้เนาะที่มีวิตามินสูงๆวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E เนาะ ก็ช่วยบำรุงรักษาตาเราไม่ให้เสื่อมเร็วก่อนวัยอันควรนะคะ เป็นยังไงบ้างคะข้อมูลวันนี้ถ้าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้ถ้าจำอะไรไม่ได้เลยก็ให้จำว่าการที่ เราจะเลือกแว่นเพื่อปกป้องสายตาเนี่ยควรเลือกแว่นที่กันรังแสง UV ได้จริงๆแล้วก็เลือกแว่นที่สามารถกรองแสงสีฟ้าได้ด้วยเพื่อ ปกป้องดูแลสุขภาพของดวงตาเราไม่ให้เสื่อมวัยเนาะแล้วก็ให้ตาเราเห็นชัดอยู่กับเราไปนานๆค่ะ อยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีค่ะเริ่มต้นวันนี้ยังไม่สายนะคะสวัสดีค่ะ